ความประมาทเป็นพิษ เต็งหนึ่งบราซิล เก็บกระเป๋ากลับบ้าน หลังแพ้จุดโทษโครเอเชียในรอบ แปด ทีมสุดท้ายฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ฟุตบอลโลกปีนี้ครับ เรียกว่าหลายๆเกมเนี่ยมันสร้างเซอร์ไพรส์ให้เราได้เสพกันอย่างไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเปิดหัวมาด้วยการแพ้ซาอุดิอาระเบียของอาร์เจนตินา การแพ้ญี่ปุ่นของเยอรมนีและสเปน และทำให้เยอรมนีอดีตแชมป์โลกสี่สมัยต้องตกรอบแบ่งกลุ่มไปอย่างเจ็บช้ำ การที่โปรตุเกสแพ้เกาหลีใต้ และทำให้อุรุกวัยกอดคอร่วงตกรอบแบ่งกลุ่มไปกับกาน่า นี่เป็นแค่เซอร์ไพรส์ในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ ยังไม่พอครับ รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย มีดราม่าเกิดขึ้นอีก สเปนครับ แพ้การดวลจุดโทษต่อโมร็อกโก แม้ว่าทีมของแดนกระทิงดุสามารถต่อบอลกันเกือบพันครั้งครับ แต่ก็ได้แค่ต่อบอลจริงๆครับ สู้โมร็อกโกไม่ได้ และล่าสุดครับ เกมฟุตบอลโลกรอบ แปด ทีมสุดท้าย เป็นการร่วงรอบ แปด ทีมของทีมเต็งอันดับหนึ่งในรายการนี้อย่างบราซิลครับ โดยจุดเริ่มต้นมันอยู่ที่เรื่องของความประมาทนะครับ นอกจากนั้นยังไม่พอครับ ยังมาโดนเรื่องจิตวิทยาของโครเอเชียอีกด้วย ส่วนจะประมาทยังไง และก็โดนจิตวิทยาอะไรเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับ ติดตามได้ในคลิปนี้ครับ
สนับสนุนโดย hanami
เกมรอบ แปด ทีมสุดท้ายของฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นะครับ ระหว่างบราซิลเต็งหนึ่งกับโครเอเชียรองแชมป์ปี สองพันสิบแปด ที่หลายๆฝ่ายนะครับก็คาดการณ์ว่าบราซิลเนี่ยจะสามารถกินโครเอเชียได้แบบนิ่มๆเลยนะครับ เพราะว่าในรอบ สิบหก ทีมที่ผ่านมาบราซิลสามารถเอาชนะเกาหลีใต้ไปได้อย่างสบายๆนะครับ สี่ต่อหนึ่ง แถมในช่วงท้ายเกมพวกเขายัง rotation นักเตะด้วย ถึงขนาดว่าเอาผู้รักษาประตูมือสามนะครับลงมาเฝ้าเสากันเลยทีเดียว สร้างสถิติในการที่เป็นทีมชาติทีมแรกนะครับในประวัติศาสตร์ฟุตบอลโลกที่ใช้นักเตะครบทั้ง ยี่สิบหก คนครับ เรียกว่าพักมาอย่างเต็มที่ ส่วนโครเอเชียต้องเล่นกันลากยาวกับญี่ปุ่นเนี่ยนะครับไปจนต่อเวลาพิเศษ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเต็ม แถมต้องไปดวลจุดโทษ อีกทั้งนักเตะแกนหลักหลายๆคนนะครับก็อายุอานามไม่น้อยแล้วนะครับ อย่างลูก้าโมดริชเองเนี่ยสามสิบเจ็ด นะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีพวกแบบอีวานเปริซิตอีกที่ถือว่าเป็นกำลังหลักและก็อายุค่อนข้างเยอะ ในเกมกับญี่ปุ่นเราเห็นเลยว่าทั้งโมดริชเองเปริซิตเองหมดครับ โดนเกมบีบหนักๆของญี่ปุ่น ถึงกับไปไม่เป็นเลยทีเดียว ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงท้ายเกม รวมไปถึงในช่วงต่อเวลาพิเศษนะฮะทำให้เกมนี้หากพูดถึงเรื่องสภาพความฟิตเนี่ยบราซิลมาเต็มแน่นอน และหลายๆคนนะครับก็คิดว่าเกมนี้บราซิลจะใช้พลังหนุ่มในการวิ่งบทวิ่งอัด แต่สุดท้ายมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ โครเอเชียยังมีความเก๋านะครับในเกมนี้ พวกเขายังมีความเก๋ารับแน่นๆเล่นเกมดึงเกมช้า เพราะว่าสุดท้ายถ้าเกิดเขาดึงไปเสมอได้ ยิงจุดโทษอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือโครเอเชียเก่งมากๆนะครับในการดวลจุดโทษ ในครึ่งเวลาแรกก็ดูเป็นเกมที่อึดอัดอึดอัดกันพอสมควรนะครับ บราซิลก็พยายามที่จะปั้นเกมขึ้นมาสร้างโอกาสในการจบสกอร์แต่ว่ามันก็ยังดูไม่มีอะไรอีกทั้งการสวนกลับของโครเอเชียก็ยังไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นมันเป็นการสู้กันในแดนกลางในการครองบอลมากกว่า ครึ่งเวลาหลังบราซิลเริ่มแก้เกมครับบราซิลเอ่อเริ่มส่งตัวรุกลงไป มีโอกาสในการยิงประตูได้หลายรอบมากครับแต่ว่าสุดท้ายติดอยู่ที่คนนี้ฮะโดมินิก ลิวาโควิชโอ้โหต้องบอกว่าฟอร์มพี่แกในทัวร์นาเมนต์นี้สุดจริงๆครับออกแรงเซฟถึงสิบเอ็ดครั้งครับ ดวลหนึ่งต่อหนึ่งกับนักเตะบราซิลก็ยังสามารถออกมาปิดมุมได้อย่างรวดเร็วยืนถูกที่ถูกเวลาการยิงจ่อๆเซฟด้วยเท้ามาครบครับ ลิวาโควิชต้องบอกว่า Man of the Match ของจริงครับและผมมองว่านี่น่าจะเป็นนักเตะอีกคนหนึ่งนะครับอาจจะเป็นตลาดหน้าหนาวหรือซัมเมอร์หน้าผมว่าเขาย้ายทีมแน่นอนแล้วก็ต้องน่าจะไปอยู่กับทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรปด้วยถ้าฟอร์มแบบนี้นะครับ สุดท้ายในเก้าสิบนาทีทั้งสองทีมทำอะไรกันไม่ได้ต้องต่อเวลาพิเศษครับ ในช่วงต่อเวลาพิเศษบราซิลก็ยังเน้นเกมรุกแบบจัดเต็มนะครับ สร้างโอกาสในการจบสกอร์ได้อีกหลายครั้งก็ยังไม่ผ่านมือของลิวาโควิชจนในช่วงของท้ายครึ่งแรกของการต่อเวลาพิเศษนะครับนาทีที่หนึ่งร้อยสิบห้าบวกหนึ่งบราซิลได้ประตูออกนำไปก่อนจากเนย์มาร์ครับและการยิงประตูในนาทีสำคัญแบบนี้นะครับ บราซิลควรเก็บชัยชนะได้อย่างไม่ยากเย็น เพราะว่าการต่อเวลาพิเศษในครึ่งหลังนะครับจะเห็นได้เลยว่านักเตะหลายๆคนของโครเอเชียเริ่มวิ่งกันไม่ออกแล้วบราซิลเองก็แทบจะไม่ต่างกันครับแต่สิ่งที่บราซิลมีก็คือความหนุ่มความสดของพวกเขาก็ยังโหมบุกอยู่ครับอยากได้ประตูที่สองเหลือเกินอยากฝังโครเอเชียให้จมลงไปจนกระทั่งในนาทีที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดครับ เหลือเวลาอีกเพียงแค่สามนาทีเท่านั้นจะหมดเวลา เป็นจังหวะที่บราซิลเปิดเกมรุกแต่โดนโครเอเชียตัดบอลได้กลางสนามแล้วก็สวนกลับครับกลายเป็นเพคโควิชที่เป็นตัวสำรองนะครับได้โอกาสซัดนอกกรอบเขตโทษบอลมันไปฉลับมาควินยอสทำให้อลิซงเบเกอร์เสียจังหวะพุ่งปัดไม่ทันบอลเข้าสู่ก้นตะข่ายบราซิลถึงกับทรุดครับ มาควินยอสถึงกับทรุดลงไปกองกับพื้นมันเหมือนบราซิลที่กำลังจะข้ามฝั่งไปได้สำเร็จนะครับเรือดันมาล่มและเชือกที่เขากำลังดึงอยู่เนี่ยมันขาด โมเมนตัมของเกมมันเหวี่ยงไปทางโครเอเชียครับเพคโควิดวิ่งไปดีใจถอดเสื้อได้รับใบเหลืองไม่สนใจแล้วฮะ พอมาเริ่มการแข่งขันในช่วงเวลาที่เหลือ สีหน้าของบราซิลนะครับสีหน้าของนักเตะบราซิลดูหมดอาลัยตายอยากครับดูเหมือนว่าผิดหวัง อาจจะผิดหวังในตัวเพื่อนร่วมทีมผิดหวังในตัวเองอันนี้ไม่ทราบได้นะครับ แต่รู้อย่างเดียวว่าโมเมนตัมมันเหวี่ยงมาที่โครเอเชียแล้วและสีหน้าท่าทางของนักเตะโครเอเชียคือพวกเขามั่นใจครับ สุดท้าย หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีทำอะไรกันไม่ได้ ต้องดวลจุดโทษ แล้วการดวลจุดโทษเนี่ยเป็นอะไรที่โครเอเชียเก่งมากๆครับ พวกเขาดวลจุดโทษในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบที่แล้วนะครับ ชนะส่งทีมของเขาเนี่ยลิ่วเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศ แล้วก็ในเกมรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย เขาก็ผ่านญี่ปุ่นมาได้ด้วยการชนะจุดโทษ คนแรกของบราซิลครับ โรดิโกยิงไปติดเซฟลิวาโควิช เรียกว่าสุดยอดครับลิวาโควิช เซฟจุดโทษได้ต่อเนื่อง แล้วเป็นเปอร์เซ็นต์ในการเซฟของเขาที่แบบโอ้โหสูงมากๆเลยนะครับ เกมที่แล้วเซฟมาสามเซฟ เกมนี้เซฟไปหนึ่งไม่ธรรมดา จากนั้นสองคนของโครเอเชีย เรียกได้ว่าตัดไม้ข่มนามเลยครับ ยิงตรงกลางประตูแบบวัดใจทั้งสองคนนะครับ อลิซงเบเกอร์พุ่งทั้งสองลูกแต่โอ้โหยิงกลางประตูแบบนี้วัดใจแบบนี้ มันแสดงออกถึงความเชื่อมั่นว่าพวกเขายิงเข้าแน่นอน แต่บราซิลก็ไม่ได้ประตูจากคาเซมิโร่นะครับที่ยิงมุมมากๆ แต่ลิวาโควิชครับพุ่งถูกทางด้วยนะครับ แต่มันมุมมากๆจริงๆ มันแสดงออกให้เห็นถึงความมั่นใจในการเซฟประตูของผู้รักษาประตูรายนี้ครับ แล้วก็มีลูกของเปโดที่ยิงแบบหลอกให้ลิวาโควิชพุ่งไปก่อน และเขาก็ยิงชัวร์ๆไม่ได้มุมมาก แต่มันคนละทางกับทิศทางของผู้รักษาประตูที่พุ่งออกไป สุดท้ายครับต้องมาหวังพึ่งให้อลิซงเบเกอร์เซฟจุดโทษ อลิซงเบเกอร์พุ่งถูกทางนะครับ แต่ว่าโอ้โหยิงมุมมากๆเซฟไม่ได้ ท้ายคนที่สี่ของบราซิลที่ต้องยิงก็คือมาควินยอสครับ เขาจะต้องยิงให้เข้าเพื่อที่จะไปวัดกันคนที่ห้า ให้คนที่ห้าของโครเอเชียยิงและยิงไม่เข้า และคนที่ห้าของบราซิลยิงเข้าก็จะเสมอกันแล้วก็ดวลกันต่อ แต่มาควินยอสโอ้โหไม่รู้ว่าดวงจะซวยอะไรเข้าขนาดนั้นนะครับ บอลฉลับเข้าเข้าประตูทำให้โครเอเชียตามตีเสมอได้เป็นหนึ่งต่อหนึ่ง และการยิงจุดโทษของเขาเน้นมุมครับ เพราะมันฝังหัวนักเตะบราซิลแล้วครับว่าถ้ายิงไม่มุมคุณโดนลิวาโควิชเซฟแน่นอน ไอ้หมอเนี่ยพุ่งถูกทางอยู่ตลอด ดังนั้นมาควินยอสต้องเลือกยิงให้มุมที่สุดครับ แต่การยิงมุมของเขาเนี่ยมันมุมไปฮะ มันชนเสาและก็เด้งออกมา สุดครับ ชัยชนะเป็นของโครเอเชีย วิ่งดีใจกันหมดครับ แตกต่างเลยฮะ อารมณ์แตกต่างเลยครับ ความประมาทในช่วงท้ายเกม และก็จิตวิทยาที่โครเอเชียใช้ในการดวลจุดโทษสำลิดผลครับ บราซิลเต็งหนึ่งต้องกลับบ้านไปอย่างชอกช้ำ เนย์มาร์ครับ ร้องไห้ นักเตะบราซิลร้องไห้ เพราะว่าพวกเขามาฟุตบอลโลกครั้งนี้พร้อมกับ passion ครับ แต่สุดท้ายมาพลาดเพราะความประมาทของพวกเขาเอง หลังจากจบเกมครับ ตีเต้กุนซือของบราซิล ประกาศลาออกจากตำแหน่งครับ สิ้นสุดการคุมทีมเซเลเซาไว้เพียงแค่รอบ แปด ทีมสุดท้าย ฟุตบอลโลกที่กาตาร์ ส่วนโครเอเชียจะเข้าไปเล่นในรอบ สี่ ทีมสุดท้ายครับ กับอาร์เจนตินา และก็ต้องมาดูกันนะครับว่าเมสซี่หรือลิวาโควิชใครจะดีกว่ากัน คุณผู้ชมเชียร์ทีมไหน คอมเมนต์เข้ามาบอกเราด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ Kick Off นะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วย ชอบคอนเทนต์แบบนี้ พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับ ตอบทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ